สบายดีจ้า FC เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้อ้นก็ไปตลาดแต่เช้าออกมาไปส่งน้องลุง แล้วก็ได้ซี้นงามๆ สิมาลาบสู่ผัวกินพี่น้อง สู่กาน้ากิน แล้วก็ตับสดๆ นี่ก็หมดเครื่องในมันพี่น้อง แต่อันนี้อ้นสิเอาไปลวกและขูดออกซะก่อน อันดำๆ มันนี่นะ เราต้องไปลวกขูดออกซะก่อน หัวเครื่องในนี่ มันก็เพี้ย โต บ่มีบีเลยนี่ ลืมแล้ว สงสัยแม่ค้านี่ลืมเอาบีให้แล้วนี่ เดี๋ยวใส่บีเทียมเอาพี่น้อง บีเทียมยังอยู่ 1 กิโลเด้อพี่น้องเด้อ 90 พัน 90 พันก็ 300 พู้นแหล้วนี่ 90 พันกีบ กิโลหนึ่ง มาเบิ่งกับบรรยากาศยามเช้าๆ สวยๆ เลยพี่น้อง หนาว บัดสิหนาวก็หนาวเอาบาดเดียว บ่ติคนเจ็บคนไข้เนาะ จักเฮ็ดไปหยังกะนา เจ้าสิเฮ็ดหยังเฮ้ยนะ ขุดขุมเฮ็ดหยัง ฮะ ปลูกอ้อยทางกลางนี่เลยบ่ เพิ่นสิปลูกอ้อย เก็บผักเสริมก่อน ใส่ลาบ ลาบซี้น นี่ สะระแหน่นี่ ใส่ลาบซี้นนี่ เบิ่งกะน้าสิเฮ็ดป่าอ้อยเด้อพี่น้องเด้อ ป่าอ้อยป่ากล้วยโลดแล้ว ใหญ่พร้อมกันอยู่นี่ ต้นหน่อข่าก็กำลังแตก บัดนี้อ้นก็สิมาลวกหมวดเครื่องในนี่ก่อนนะพี่น้องเด้อ ลวกออกพี่น้องเอ้ย ให้มันขาวสะอาดสะอาดนี่ ลวกเอามาขูดซะก่อนอันนี้ อันดำๆ มันนี่ขูดออกก่อน ได้แล้ว บางคนเขามักเขาก็ซอยเลยนะ เขาบ่ได้เอาออก เอาออกดีกว่าพี่น้อง ต้องเอาบ่วงขูดเนาะ เดี๋ยวก่อน ทำการทำความสะอาดอันจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้อง อ้าว ที่นี่ก็ขาวแล้วพี่น้อง สะอาดแล้ว อันนี้ก็บ่ค่อยร่อนปานใดก็โอเคแล้ว เฮาก็ล้างสะอาดแล้วพี่น้อง กินได้อยู่อัน บัดนี้อ้นก็สิมาต้มเพี้ยไว้พี่น้อง ต้มเพี้ยไว้ถ่าก่อน ซอยชิ้นงามๆ บัดนี้พี่น้องเอ้ย มันก็ซอยใส่ต้ม ซดน้ำนัว ซอยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ก็เป็นส่วนซี้น ข้างใน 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 หลายเติบพี่น้อง แต่กะบ่ได้ซอยเบิด ยังอยู่ อันนี้สิเฮ็ดต้ม น้ำสด บัดนี้เราก็สิมาหม่าเพี้ยไว้พี่น้องเอ้ย เพี้ยที่เราต้มไว้เรียบร้อยแล้ว นี่เราก็มาค้างหม้อน้ำสดเด้อพี่น้องเด้อ ข่า หัวไช ใบมะกรูด มะขามเปียก เกลือ ผงชูรส แล้วก็มาเฮ็ดทางนี้ต่ออีกพี่น้องเอ้ย ผงนัว ใส่บีเทียมเอาพี่น้อง เพราะว่าเขาลืมเอาบีให้ ขมๆโลด อันนี้ข่าเด้อพี่น้องเด้อ ข่าซอยแล้วมาตำ น้ำสดพี่น้อง แล้วเรียบร้อยแล้ว อันนี้ใบผักติ้ว ใส่ใบผักติ้ว มันแซ่บ โอ้ย แซ่บแซ่บ มาปรุงต่ออีกพี่น้องเอ้ย พริกป่น ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว คั่วข้าว ข้าวคั่ว แล้วบ่วงใหญ่ไปทางใดเนาะ ใส่ข้าวคั่วแล้วก็หอมมาแล้วได้ ป้า ว่าซอยเห็ดหน่อยเดียว ว่ามันหลายแท้อันนี้เนาะ เป็นคันซ้ำบาดนี้ แบ่งให้แม่เฒ่าน้อยนำแล้ว เป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ย หลายแท้ เรียบร้อย นี่ก็ผักเฮาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยพี่น้อง ผักชี หมากถั่ว ผักกาดหิน ผักขะเม็ก สลัดพี่น้อง ตักแบ่งไปให้แม่เฒ่าน้อยเด้อพี่น้องเด้อ พาของเฮาพี่น้อง
ตอนนี้ก็แบ่งให้แม่เฒ่าน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ให้เป็นพาเลยนะ
ป้า แม่นให้เป็นพาเลยบัดนี้
ล้มบ่ล่ะ
ป้า ขอเห็ดใบหลายหนึ่ง
ป้า
ล้ม ล้มบ่ ล้มบ่
ก็เอาอันผ้าขาวมาคืนไว้
เออ <laughs> ขอบใจหลายๆเด้อป้า ให้เป็นพาเลยพี่น้องเอ้ย ไปซุปไข่มดแดง
แลกกันนะพี่น้องเนาะ
แลกกันบ่เนี่ย
ป้าเนี่ยเอาบ่หลาย เท่าไหร่ 50 พัน
แม่นได้ อันนี้ฮอดบ่ 50 พัน
เอาหยอก เอาหยอก บ่แม่นฮอดดอก
ฮอดได้เนาะ 30
อ่ะ
ขอบใจ ขอบใจ
บ่สบายดีพี่น้องเลยเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เอาหยอกเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเฮากัน
ขอบใจหลาย
ตอนนี้ก็ขั่วเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเป็นสองจาน
แต่หน้าเพิ่นมักกินสุกเลยจ้ะ
ต้นสิเอาสำราญหน่อยหนึ่ง เอาพอสุกๆดิบๆเลยพี่น้อง ครับเนาะ
เรียบร้อยพี่น้อง อันนี้ของแม่เฒ่าน้อยแบ่งให้เด้อพี่น้องเด้อ
มาเพิ่มอีกเนาะ
ลาไปก่อนจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกคนเข้ามารับชมติดตามช่องลุงนภาสาวเซโนเด้อจ้าเด้อ